เอาเรามาดูในข้อนี้ครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ หารากที่ 4 ของอะไรครับ1ส่วน81 x กำลัง8เห็นไหมครับอันนี้เป็น x นะครับ x กำลัง8 1ส่วน81 x กำลัง8อันนี้เรากำลังจะหารากที่4นะครับ เรามาดูในข้อนี้ปุ๊บเนี่ยเราต้องดูเลยว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้างนะฮะ อันนี้ประกอบด้วยอะไรครับประกอบด้วยอันนี้คืออะไรครับเศษส่วนเห็นไหมครับ1ส่วน81นะครับกับอะไรนะครับ x กำลัง8เห็นไหมครับมองให้ออกนะครับเพราะว่ามองออกถึงจะทำโจทย์ได้ นะครับมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราต้องทำอะไรครับแยกตัวประกอบก่อนใช่ไหมครับ แยกตัวประกอบก่อนเอาอันนี้เรา หาอะไรก่อนครับ81ดีไหม81 81นี่ เอาไงดี3ได้ไหม3 3 1 3 3 2 6เนาะ3 2 6 7 8 3 7 21เอา3อีกได้ไหม3 9 27 3 3 9เห็นไหม ไม่ยากนะอันนี้คือเท่าไหร่ครับ3 3ยกกำลัง4เห็นไหมครับ ไม่ชัดนะครับ3ยกกำลัง4เห็นไหมครับ3ยกกำลัง4แต่ตอนนี้เรากำลังหาอะไรอยู่ครับ หา1ส่วน81เพราะฉะนั้นตรงนี้ตรงเศษส่วนเราก็จะแทนด้วยเท่าไหร่ครับ1ส่วน3กำลัง4ถูกไหมครับเพราะว่าตรงนี้เราได้3มา4ตัวก็คือ3กำลัง4แต่ตอนนี้เรากำลังจะแทนค่าตัวนี้ใช่ไหมครับที่เป็นเศษส่วน เราก็เอา1ส่วน3ยกกำลัง4ไปแทน นะครับส่วนตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปคืออะไรครับ x กำลัง8 x กำลัง8เรากำลังจะถอดรากที่เท่าไหร่ครับถอดรากที่4เห็นไหมครับถอดรากที่4เพราะฉะนั้นยังไงครับเราก็เอานี่เลย เราก็ต้องทำให้เป็นยกกำลัง4เหมือนกับตัวนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราเอามันยกกำลังอะไรอยู่ยกกำลัง8อยู่ใช่ไหมครับเราเอาอะไรหารครับ เอา4ไปหาร8ได้กี่ครั้ง4 1 4 4 2 8เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น x กำลัง2วงเล็บยกกำลัง4เห็นไหมครับได้กำลัง4เหมือนกับตัวนี้เลยเห็นไหม เห็นไหมครับเราทำเป็นกำลัง4เห็นไหมครับพอเราสมมุติเราคูณกลับมา4 2 8ก็ได้เป็นตัวเดิมถูกไหมครับ โอเคนะครับเข้าใจแล้วต่อไปก็ ทำไงครับแทนค่าได้เลย แทนค่าได้เลยตอนนี้ เรากำลังจะหารากที่4ใช่ไหมครับรากที่4 1ส่วน81ก็คือ1ส่วนอะไรครับ3ยกกำลัง4ใช่ไหมครับ แล้ว x กำลัง8ก็คือ x ยกกำลังเท่าไหร่นะครับ x ยกกำลัง2วงเล็บข้างนอกยกกำลัง4เห็นไหมครับ เห็นไหมครับก็คือมี x กำลัง2อยู่กี่ตัวครับ4ตัวคูณกันอยู่ถูกไหมครับมองให้ออกนะครับ ให้เข้าใจอย่างนี้จะได้ทำข้อสอบอะไรก็ได้นะครับไม่ยาก นะครับตอนนี้เราถอดรากที่4ถูกไหมครับ1ส่วน3ยกกำลัง4ก็ถอดออกมาตัวหนึ่งก็คือเท่าไหร่ครับ1ส่วน3ถูกไหมครับ x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง4แสดงว่ามี x กำลัง2คูณกัน4ตัวก็ถอดออกมาตัวหนึ่งใช่ไหมครับถอดรากที่4ก็ได้มา x กำลัง2 1ตัวถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะได้คำตอบของข้อนี้เลยนะครับก็คือเท่าไหร่นะครับ คือเท่าไหร่นะครับ1ส่วน3 x กำลัง2ไม่ยากนะหาคอรนอแล้วก็ กลับมาแทนค่าแค่นั้นเองโอเคนะครับ